ทำไข่พะโล้ค่ะ เราอยากกินอะไรเราก็ใส่ลงไป ของข่อยก็สิมีหมูข่อยอยากกินมันฝรั่งข่อยใส่ลงไปนำอันนี้ข่อยเสียดาย ถ้าจะทิ้งก็เสียดายเอามาทำเป็นพะโล้ดีกว่า เครื่องเทศ แต่ของเราก็มีตัวช่วย เนี่ยรสดีผงพะโล้ขาดก็ได้ก็คือ ไข่ต้มไปแล้ว ไข่สิบสิบเอ็ดลูกสิบลูก เราลงมือทำเลยนะคะ เอาเครื่องน้ำมันนี่แหละเอาไปคั่วซะก่อนเอาไปคั่วให้หอม ค่อยเจอกันตอนสุกนะคะ คั่วเครื่องเทศให้มันหอมใส่เฮ็ดใส่หม้อนี่ล่ะ มันจะค่อยง่าย เครื่องเทศทั้งหลายแหละคั่วหมู ให้น้ำมันมันออกทำโพโรโพโร เดี๋ยวข่อยจะไปซื้อหมอหน่วยใหม่มาอยู่หมออันมันเคลือบเคลือบทิ้งบ่ติดหมอนี่หมอเคลือบก็จะใส่หอมลงไป จะได้หอมหอม แค่นี้ก็หอมแห้งแล้วหอมหลาย ลูกผักชีลูกผักชียี่หลายล่ะลูกผักชีหยังล่ะใส่ลงไปเลยหอมดีมีอะไรเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามใจเราใส่ผงกระเทียมด้วยที่บอกออกใส่หอมไปหลายๆหอมหุยหุยสิบบ้านสามบ้านสิบบ้าน หอมแห้งโพโรนะคะโพโรโพโรสูตรของค่อยเองไฟแห้งโพดบ่ไม่แรงหรอก นี่ไปเติมน้ำเอาใส่รสดีลงไปนำโคโรมันก็ชื่อว่าโคโรพระเจ้าพระเจ้าเฮ็ดมาให้แล้วเราก็ใส่ลงไปโคโรเพราะว่าของข่อยก็ใส่หลายแล้ว อันนี้ตัวช่วย ตัวเสริมซื่อๆดอก ของข่อยก็ใส่หลายแล้วก็เป็นที่ คนเอาน้ำมาเติมใหม่ละต้น <laughs> หอมหุยหุยเลยค่ะ เติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำลงไปก่อน ใหม่ขูดหม้อออกน้ำล้างหม้อพร้อมได้มาติดหม้อแรงคนหลายก็เลยสิข้าวว่าข้าวดอกค่อยคั่วแล้วมันสุกแล้ว โอเค เราก็ไม่ต้องข้าวใส่หมูเปื่อยซะกัน เพิ่มแก๊สเพิ่มไฟ มันใส่สุดนอนอยู่ <laughs> คือเขามันอุ่นดี ใส่อยู่ในบ้านนี่แหละแล้วเราจะเติมซีดำลงไปให้มันออกดำดำ ใส่หลายหลายมันสิเบิดของแพง ของแพงลงไปเลยค่ะหนึ่งข้าวเหนียวไว้ ของแพงนะก็แดงนะก็แดงของถูกซื้อออก เติมทุกอย่างให้มันเป็นสีดำๆ เป็นสีดำเข้าไป มันก็จะเป็นสีดำนะข้าวเหนียวเราสุกแล้ว เราก็จะตักฟองอากาศออก ให้น้ำมันใส ๆ เราจะใช้เวลาต้มจักจักยี่สิบนาทีก็พอละเปลืองไฟ เพราะว่าหมูมันก็ไม่ได้เยอะ หมูแค่สองตอนน้อยๆ เห็นบ่ค่ะตักฟองอากาศออกออกแล้วมันก็สิน้ำใสๆทีนี้เติมน้ำน้ำจักหน่อยเพราะว่าไข่เราเยอะ ไข่เราหลาย ปอกไข่เลยค่ะปอกไข่ด้วยไข่มันใส่น้ำฝรั่งบอกว่าต้มมันให้มันสุกๆหน่อยมันว่าให้มันเปื่อยๆใส่ลงไปเลยมันแข็งๆนะคะแข็งๆใส่ลงไปเลย ใส่ก่อนให้มันสุกปอกไข่ปอกไข่เร่งไฟ การเร่งแล้วก็ต้องมีการลด ตักฟองอากาศออก จะได้น่ากิน หอม อยากให้สุเจ้าดมกินว่ามันหอมส่ำใดหอมแห้ง เอาไปลากผักชีก็มีนี่เราก็ใส่ต้นมันลงไปต้นผักชีใส่เลยค่ะ ที่บ้านชีลาวก็มีมันไม่มีรากเราก็ใส่ต้นมันเอาไปตุ๋นหรอกตุ๋นไปเลย จะได้หอมหอมใกล้แล้วใกล้เป็นเริ่มเป็นร่างแล้ว ขอชิมหมูสักก่อนเนาะสุกสุกแล้วล่ะมันสุกแล้วแต่อยากชิมร้อนอืมอร่อย แล้วนุ่มแล้วปรุงรสเลยค่ะ ไข่พะโล้ก็ต้องใส่น้ำตาลหวานน้ำ ใส่น้ำตาลบวงหนึ่งหนึ่งบวง ชิมเบิ่งก่อนอืมอร่อยแซ่บแล้วอร่อยไข่เท่าไหร่ไข่เราเยอะ น้ำปลาตัดเค็มตัดหวานเข้าไป มีหวานก็ต้องมีเค็ม แซ่บแล้วค่ะ แซ่บหลายแซ่บแฮงอันนี้ค่ะใส่น้อยแซ่บน้อยก็ใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่ก็ได้แต่ข้อยอยากใส่จะได้หอมหอมชาติใช้ได้แซ่บแล้วเดี๋ยวรอเติมไข่ อร่อยมากค่ะแซ่บอีหลีเติมไข่ลงไป เพราะว่าเราจะใช้เวลาแค่ทั้งหมด 20 นาทีมันมันเลยแล้วเนาะไปขอปิดฝาก่อนนะคะ ไข่จุ่มลงไปในน้ำมันจะได้ดำดำฝาไว้จักหานาที พร้อมก้านผักก้านผักหอมผักซี่ก้านมันใส่ก้านลงไปเพราะว่าก้านมันแข็ง ใบเรามาใส่ทีหลัง ใส่ทีหลังซอยไว้ องุ่นกินบ่หอมหุยหุยๆเลยค่ะ ดูเดี๋ยวหนึ่งนาที ก่อนที่ แก๊สมันสีดับลง เติมผักลงไปเลยค่ะ น่ากินบ่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ไข่โพโล้ตั้งเวลาเอาไว้ สิบเก้านาทีกับอันที่ข่อยคั่วร่นร่นร่วนร่วนไปมันก็จะประมาณยี่สิบยี่สิบห้านาทีเสร็จแล้วนะคะ เครื่องอันนี้ก็ปิดอัตโนมัติเรียบร้อย ก็ปิดเลย เสร็จแล้วค่ะ จะแซ่บบ่บายบาย ไข่โพโลค่ะ ไข่โพโล